อาวล้ครับวันนี้ SMS รายการเรามีแค่คนส่งมาว่าคิดถึงแจ็คคิดถึงจริงหรือเปล่าหรือมีใครคิดถึงมันจริงหรอไม่รู้แฟนคลับของแจ็คหรือเปล่าไอ้แจ็คส่งเองหรือเปล่าจ้าคคนงานที่บ้านตื่นมาส่งหรือเปล่าโทรไปหาหน่อยดีกว่าเอาโทรไปถามมันจะได้บอกเขาหน่อยวนี้ว่าคุณอยู่แต่กองละครเนี่ยนะครับทำไมถึงเป็นอย่างนั้นไงหนูว่าบางทีอาจจะไม่ใช่อาจจะไม่ใช่แจ็คไม่ใช่แฟนคลับแจ็คหรอก ก็เนี่ยจ้างคนแถวเนี้ยให้เอาพี่ๆส่งให้ผมหน่อยเดี๋ยวลองดูสิมันจะตื่นยังตื่นแล้วสิทำงานเปล่าเนี่ยได้ยินไหมได้ยินไหมได้ยินไหมเนี่ยสุดเดียวได้ยินไหมได้ยไหมคะฮัลโหลแจ็คอยู่ไหนแจ็คอ๋อมาคุยเรื่องรายการใหม่พี่บอกไม่ทำรายการแล้วไงผมว่าหาที่ใหม่แล้วพี่นี่นี่รู้ไหมคะว่าใครค่ะแจ็คแจ็คขานี่กกคิดเอียไปนะไปยุ่งอะไรกับบอสจังเย ก็แกไม่มาก็แกไม่มาช่วยไม่ได้แจ็คแจ็คพี่แจ็คแจ็คเราตัดสินใจแล้วนะครับว่าต่อจากนี้ไปเนี่ยเราจะให้กุ๊ปกิ๊บมาอยู่ประจำรายการเราแล้วครับโทษทีนะโอเคลียร์ก่อนโอเคลียร์ก่อนเดี๋ยวก่อนที่ผมพูดเล่นอ้าวมาด้วยเหรอเขาบอกว่าละครเนี่ยเขาแข่งเส้นผมบอสขอโทษเขาบอกไปไหนมาละครแข่งเส้นผมอ๋อ เฮ้ยบ๊ายบาเพื่อนเฮ้ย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 นายจบนะการที่เราโสดไม่ได้หมายความว่าเราจะง่ายขนาดนั้นนะอย่าเยอะอย่าเยอะคือต้องบอกก่อนว่าปอนเราเกิดอะไรขึ้นเกิดอะไรขึ้นละคร c a นเซนของผมแลเออถึงไม่องไลยปะ ไม่ทั้งเรื่องคือดาวเรืองป่ะอ่าครับกองนี้เขามีปัญหามากเลยตัวเขาใช่ป่ะคะับตัวคือตแจ็คเองมีปัญหานี่นี่เอาน้ำเลยไหมครับคุณผู้หญิงคุณผู้ชายอย่างอย่างครับมาเยีนตรงนี้กันเมื่อกี้นี่เราผมผมเองก็นึกว่าจะจัดรายการคลุบคลีบตลอดเออมาคิดอย่างนั้นเหมือนกันมาเซอร์ไพรส์จะรู้หรือยังว่าวันนี้แขกรับเชิญเราเป็นใครวันนี้แขกรับเชิญแน่นอนครับผมคือเด The Star น้องเชอรีน เราเชลลีนทำพิธี่เคยท,ทำพิธีกรร่วมกันไหม,หไ,หมไม่เคยเลยแต่เข่าวว่าเคยไม่ใช่เหรองานอีเวนต์อ่ะหน้าอย่างหนูอยากทำร่วมกับเขาเหรอคะพี่วิที่ร่วงไงตอนแรกเขาติดต่อมาอีเวนต์ติดต่อมาบอกกุ๊กกิ๊ฟคือ,อะะผมก็เลยคิด <ๆ S 2> เรียกแพงมาก่อนเพราะว่าเขาได้เอาผมไปแทนมาริโออะไรอย่งอ้งไงี้ยสุดท้ายเขาก็ไม่เอาผมครับผมเพราะแพงไปเขาเลยเอาหนูแทนใช่ใช่ครับผมนี่ต้องขอบอกว่าได้ข่าวว่าแจ็คโทรหากุ๊กกิ๊ฟด้วยใช่ไหมเรื่องนี้ใช่ใช่โทรมาบอกว่าอย่าอย่าแย่งอย่าแย่งบิลนะหนูก็เลย แล้วทำไมอ่ะก็เราอ่ะรักเขาเลยอย่าแย่งเขาเราไปเกิ๊ฟไหนกิ๊ฟเคยบอกผมไว้ว่าถ้ากิ๊ฟเลิกกับโอ้ไงเขาจะมาจีบผมผมก็บอกว่าอา๋อพูดนี้เหรอใช่ครับตอนกิ๊ฟคงไม่เล่นละครเลยใช่ไหมกินยาโดนหลังกิน่มแล้วตอนนี้ก็เลยบอกว่าผมมีแฟนแล้วก็ก็บอกกิ๊ฟว่าอย่าย่ะมายุ่งนะอะไรเงี้ยให้เป็นเพื่อนกันให้จบแค่นี้ใช่เพราะว่ากิ๊ฟกิ๊ฟไม่ค่อยเวิร์กเท่าไหร่อะไรอ่ะไม่เลยไม่ใช่หมายถึงว่าเออ่ คือการแตัวอะไรเงี้ยครับผมนี่เขาบวนให้ฟังอีกวันเขาบอกกูคลุกเซ็กซี่กับมารีสมัยตอนผมดังช่วงแรกนะครับกุูพิมพ์กับมาริโอต้องมาเล่นเอ็นบีให้ผมวันนี้ต้องดังเขาเป็นตัวประกอบให้ผมวันนี้ผมต้องเป็นตัวประกอบให้เขาค่าตัวต่างกันเยอะมากคัันนนนีี่่ตกอยยาง้เละแต่ผมรักเพื่อนผมมากตอนนี้เพื่อนผมเศร้าอยู่ก็ไม่เป็นไรเพื่อนเขาไม่เศร้าแล้วแล้วโอเคโอเคเขาคุณไม่รู้เรื่องจริงนี่ครับผมแล้วบอกผมด้วย ครับผมเขาบอกว่าเมื่อคืนนี้คนดังหลายคนพากันทวีตเพราะตกใจเนาะใช่ไม่คิดว่าคนแรกที่ไม่ได้ไปต่อจะเป็นเชอรีนใช่ไหมเดี๋ยวดูสิว่าเอ็กกี้พี่เอกกี้บอกว่าเสียดายเชอรีนจังโอปป้าว่าส่วนพี่โอปป้าบอกว่าไม่เชอรีนไม่คือรุนแล้วแต่เป็นแฟนคลับของพี่นิสกุลหรือว่าน้องเชอรีนด้วยนะแต่ละคนใช่น้โตเชอรีน ทำไมยังไงเกิดอะไรขึ้นเสียใจไม่เข้าใจถ้าใครได้ดูนิสสตุ๊ปกริปดูเนี่ยดูด้วยดูด้วยนนอครซลด้วยวานหน้าเหมือนนิชคุณสวมวิกสวมวิกใช่คิดว่าเหมือนไหมเหมือนค่ะเพราะว่ามีมีช่วงหนึ่งที่ช่วงที่ไวหน้ามาค่ะวันหนึ่งกำลังแบบเซตหน้ามาอยู่มองในมองไปในกระจกแล้วเห็นเป็นหน้าพี่คุณอะค่ะคือแบบตกใจตัวเองเหมือนกันว่า ไม่เคยไม่เคยสังเกตุเลยเห็นเป็นหน้าพี่คุณเลยไอ้วันเส็บเนี่ยที่น้องละร้องอ่ะแล้วน้องเต้นด้วยแบบสดใสยิ้มร่าเลยก็แบบหน้าคล้ายๆนิชคุณด้วยไงแบบนั้นก็เลยรู้สึกว่าเหมือนมากนี่นี่ดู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 แงโอ้โหดี๊ดี๊อะเขาปั้งนะแต่ค่ายังไม่ไม่เยอะเขาเดรื่องผมนะเขาเดินเรื่องผมเป็นกูเกมไม่ไม่เราเราแบบต้องหักในแนวนี้ไม่ไม่จะมีเพลงไม่มีเพลงเขาเยอะไปก่อนใจเราบองครับนี่คือคอนเสิร์ตของเธอความรู้สึกตอนนี้เป็นยังไงบ้างความรู้สึกตอนนี้ อ๋สักใจเลยตอนนี้ก็รู้สึกไม่ไม่รู้เหมือนกันค่ะไม่แน่ใจว่าแบบรู้สึกอะไรแต่ว่าก็คือก็ไม่ได้เสียใจแต่ก็ไม่ไม่ได้รู้สึกแย่อะค่ะม,มันมันรู้สึกมันเหมือนเร็วไปว่าเราออกมาอะไรเงี้ยครับแค่นิดนึงค่ะเหมือนกับว่า อ๋อแล้วเหรออะไรอย่างเงี้ยแต่วันก็แบบเหมือนเป็นประสบการณ์ที่ดีของเราใช่ไหมก็เลยแบบไม่ได้ถือว่าเสียใจเมื่อคืนนี้คุณแม่พูดที่ดีมากเลยผมอยากให้ทุกคนได้ดูเนี่ยแม่แม่พูดตอนที่ประกาศว่าน้องไม่ได้ต่าง่ยอเขาแต่ที่นี้เข้าไปไม่ถึงด้วยเหตุที่ว่าเขาอาจจะอ่อนซ้อมยังไงก็ตามแต่ก็เป็นประสบการณ์ที่ดีสําหรับเขามากค่ะที่ได้มายืนเป็นเวทีนี้กับเพื่อนๆที่มีความสามารถทุกๆคนกัน ต้องบอกคุณผู้ชมเมื่อวาวนนี้วูดี้และทีมงานวูดี้เวิร์เนี่ยได้ได้เมื่อวานและเมื่อวันเสาร์ททีครับได้มีโอกาสไปปฏิบัติธรรมที่ไร่เชิญตะวันของท่านวาวาชาเมธีแล้วก็ได้มีโอกาสสวยไหมดูบรรยากาศสินี่คือเราเดินจงกรมกันอย่างนี้เลยนะ<อ>เดินบนพื้นที่ปงกลมแบบนี้คุณคิดดูมันไม่ใช่แค่ไปแล้วก็ไปเดินจงกรมแล้วนั่งสมาธิแต่บรรยากาศผมขอใช้คำนี่มันเก๋เพราะอากาศดีแล้วมันเก๋เนี่ยมันทำให้ใจเรารู้สึก มีความสุข,สขไม่ใช่ไปแล้วรู้สึกว่ามันแบบมันมันไม่น่าเดินนะครับนะฮะแล้วก็ได้มีโอกาสสนทนาธรรมกับท่านวอลวชชัเมธีด้วยครับรกิจกรรมที่ผู้เข้าร่วมปฏิบัติธรรมอย่างแรกเลยต้องถือศีลแปต้องบอกก่อนนะครับก็มีสวดมนต์แล้วก็เดินจงกรมนะครับแล้วก็หลายคนถามบอกว่าการนั่งสมาธิหรือว่าการนั่งวิปัสสนามัน,ม,นมันดียังไงครับม,มันเวิร์กหรือเปล่าเหมือนกับว่า เราต้องมีปัญหาชีวิตไหมถึงจะต้องไปถึงแบบค่อยเข้าไปถูอทำมาแต่จริงๆกุ๊กกิ๊กก็เคยนั่งสมาธิหนูเคยนั่งเพราะหนูต้องหนูนั่งเพราะว่าหนูเรียนการแสดงสมอน้อยต้องนั่งเพราะว่ามันช่วยฝึกด้านการแสดงของเราไม่แต่คนเขาเข้าใจว่าการที่เราไปนั่งสมาธิหรือว่าไปปฏิบัติธรรมนี่คือเราจะต้องมีปัญหาชีวิตอะผมสมาธิสั้นอย่างเงี้ยแล้วก็เป็นลรความดันเบาหวานไงช่วยนะมันมันเครียดไปหมดเบาหวาน สมาธิช่วยเหรอไม่รู้เพิ่งเป็นไงใหุ้กีวอธิบายก่อนว่ามันช so so right? so ่วยยังไงการนั่งสมาธิสำหรับกิฟนะคะกิฟว่ามันทําให้จิตเรานิ่งให้เรารู้จักตัวเองแล้วก็ให้เราได้หยุดใช้สมาธิกับตัวเองได้คิดนั่นคิดนี่ที่แบบว่าที่บางทีเหมือนแบบบางสิ่งที่เราหลงลืมไปในใจเราบางทีเราอยู่แบบรอบๆอนอกมากเกินไปอะไรเงี้ยคือมันไม่ใช่แค่เรื่องธรรมะอย่างเดียวนะครับคุณผู้ชมคือบางทีเนี่ยคนเราใช้ชีวิตอย่าง อย่างวุ่นวายแล้วก็อย่างรวดเร็วอยู่ทุกวันเนี่ยชีวิตคนเมืองใช่ไหมฮะคิดแต่เรื่องงานคิดแต่เรื่องเงินแล้วเราหมดแต่คิดคิดคิดแล้วเราก็ใช้ร่างกายเราเยอะมากแต่ว่าร่างกายเราได้พักถูกป่ะร่างกายเราได้นอนแต่จิตเราครับคุณผู้ชมไม่เคยได้พักนะครับเพราะเราหมดแต่คิดตลอดเวลานี่ก็คิดแล้วจะหาเงินยังไงนี่ก็คิดแล้วเมื่อไหร่จะมีแฟนใหม่ใช่ไหมไอ้ขอประกาศเะาบอยหนยว่า ต่อไปนี้เนี่ยอันนี้ผมพูดจริงผมเครียดค,คือผมกดดันมาหลายครั้งว่าต่อทุกครั้งเวลาผมรับงานผมจะเอาเงินตลอดต่อไปนี้<อ>ผมรับงานไม่เอาเงินแล้วผมจะช่วยสังคมนี่จริงโทรหาพี่น้องเดี๋ยวพี่รับเงินให้เราไม่ไม่คือไม่เอาเงินเลยแต่คือว่าเราไปช่วยด้วยจิตใจจริงๆแล้วเราจะรู้สึกว่า เราเราสบายใจที่เราได้ช่วยประชาชนหรือว่าช่วยอะไรเงี้ยเอางี้ถ้าเร<อ>ามีรายการเหมือนวิดีโอ <Okay. S 2> แจ็คไม่ต้องรับค่าตัวอันนั้นประชาชนน้อยไม่เป็นไร <laughs> ประชาชน,นเยอะแบบเดี๋ยวอธิบายให้จบก่อนครับบอลอธิบายให้จบก่อนแล้วสุดท้ายแล้วเนี่ยเราไม่เคยทําให้จิตเราสะอาดหรือนิ่งไม่เคยพักจิตสําคัญนะคุณผู้ชมมันเป็นเครื่องยนต์กลไกที่สําคัญที่สุดในร่างกายเราคือจิตแต่เราดันไปใช้มันตลอดเวลาดังนั้นการนั่งวิปัสนาหรือการนั่งสมาธิซึ่งไม่ใช่อะไรที่มันเชยหรือโบราณนะคุณผู้ชมมันเป็นการรีเซ็ เข้าใจไหมมันนุย์เรากดปุ่มรีเซ็ตอ่ะเหมือนเฟอร์บี้อ่ะเอาถ่านออกแล้วใส่ใหม่มันก็เริ่มต้นใหม่ป้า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 อ่าห้อยเฮยอยู่เลยค่ะมาแบบเนี้นะครับแล้วก็ต้องขอบอกว่าที่ไฮไลท์เลยน่าจะมีการผสมเรื่องของโยคะไปด้วยมันมีเล่นโยคะด้วยครับคุณตายนิตราบอกรของ Women's Health เนี่ยนะครับไปสอนโยคะแบบฟรีเธอวินไปสอนทุกกับทุกสัปดาห์นะบิจิตอาสา เดิน<ม>ทางไปสอนโยคะและวิธีการหายใจให้กับพวกเราะนะครับหลักง่ายๆเลยต้องขอบอกที่ผมได้จากท่านวอในครั้งนี้ก็คือจงอยู่กับปัจจุบันให้มากที่สุดรู้จักการให้รู้จักการเห็นคุณค่าของตัวเองและที่สําคัญก็คือความรักเราควรให้ความสําคัญกับคนที่ใกล้ตัวเรามากที่สุดนั่นก็คือรักพ่อแม่แล้วรักคนในครอบครัวของเรากระตันยูต่อท่านให้มากๆนี่มาเงี้ยมาเงี้ยตลอดเนี่ยนี่ทั้งคู่นี่ผมต่อเป็นเด็กที่กระตันยูมากนะครับคุณผู้ชม พูดตรงๆเลยว่าทุกวันเนี่ยเราตั้งใจทํางานทำมาหากินหาเงินแล้วเนี่ยแล้วสุดท้ายเนี่ยครับผมเมื่อเราจากโลกนี้ไปแล้วเงินเป็นไปด้วยไหมไม่ไปแต่ว่าตอนนี้หนูก็เกาะไว้ไงไม่แต่คือต้องบอกก่อนว่าคนเราอย่าไปคิดอะไรมากวันวันข้างหน้าไม่รู้วจะเจออะไรสมมติออกไปอยนะ่างเงี้ยคุกกิบอาจจะแบบว่าอะไรคือคมันดีอาจจะอาจจะแบบคือเหมือนมีปัญหาหรือเครียดอะไรมากกว่านะั้นตอนนี้ยังสนุกอยู่ผมคิดในใจคือว่าเราต้องมี สติแล้วก็ธรรมะเข้าไว้แต่ที่สําคัญเลยเขาบอกว่าสิ่งที่จะประเสริฐสุดและทาให้มีความสุขสุดคือทําอะไรก็ได้เพื่อให้พ่อแม่มีความสุขเมื่อพ่อแม่มีความสุขแล้วเนี่ยเราไม่รู้ท่านจะจากไปเมื่อไหร่ใช่ใช่ครับเมื่อเราท่านจากไปเราจะได้ไม่ต้องรู้สึกว่าโอ้เสียดายจังเราไม่ได้เจอท่านไม่ได้กินข้าวกับท่านไม่ได้ h e l l ลวันนั้นน่าจะทําอย่างนั้นวันนั้นน่าจะทําอย่างนี้ดังนั้นเนี่ยหลักการได้ง่ายเราต้องคิดคําคำว่าททททำท่าน ทีทำทันทีทำแบบนั้นเลยไม่ใช่การท่องเที่ยวนะหลักการง่ายเลยอย่าเดียวอย่าใช้คําว่าเดี๋ยวก่อนต้องใช้คําว่าเดี๋ยวนี้เดี๋ยวถ้าชีวิตของคุณใช้แต่คาว่าเดี๋ยวก่อเดี๋ยวค่อยทำเดี๋ยวค่อยทำคุณจะไม่หมืนก้าวหน้างั้นเช้านี้ก่อนไปทํางานก่อนออกจากบ้านเช้านี้ฝากไว้สองข้อข้อแรกคือเดี๋ยวนี้เดี๋ยวนี้เลยและอีกข้อคือ ทำทันทีปอทอทอทันทีเดี๋ยวเราจะโทรศัพท์หน่อยให้ต่อสายกับโอนเดี๋ยวนี้เลยอ้าวไม่เป็นไรไม่เป็นไรเดี๋ยวเดี๋ยวก่อนไม่เป็นไรค่ะขอแต่งงานกับดิวเลยเอาไม่เป็นไรเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนหลักๆนี่เราเน้นเรื่องของคุณพ่อคุณแม่ใช่ค่ะเขาฝากไว้นิดนึงว่าก่อนกลับท่านวอร์เนี่ยนะครับได้ฝากโครงการน่าสนใจมากขับสร้างห้องสมุดเป็นรถโมบายบัสนะครับเอาไว้ซึ่งจะจัดให้มีการ เวีลบบาล,บาลนี่แหละวบบาล,บาล,บาลเป็นท่องสมุทรนะไปทั่วประเทศเลยนะครับแล้วก็จะมีการระดมทุนในการจัดการแข่งขงันกอล์ฟโอลิมา,าไม่ได้ไปไปชีเองนะครับไม่ใช่นะท่านบอลไม่ต<อ>ีกอล์ฟนะ,ะแต่คนดังหลายคนอย่างแพนเค้กก็ไปแล้วก็จะมีช่วยถ่วยพิเศษมีช่วยวูดดี้ด้วยโออทั้งที่เราไม่ตีกอล์ฟเนี่ยจไม่เป็นขับรถกอย่างเดียวได้ปะไปที่เชียงใหม่สามารถนะครับงานนี้มีึ้นในวันเสาร์ที่16มีนาคมนี้เวลาเที่ยงครึ่งที่สนามกอล์ฟเชียงใหม่ครับ อยากให้คุณผู้ชมอย,อยากอยากร่วมทำบุญนะครับเพ<ช>ื่อสร้างห้องสมุดนะครับก็เชิญได้นะครับ